กราบสบายดีและสวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้มาพบกับบ่าวลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย จังใดก็ขอฝากความฮักและความคิดฮอดไปหาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่ทางฝั่งไทยนำเด้อเนาะ ถ้าหากว่าพี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องของบ่าวลุยได้มีกำลังใจในการนำเสนอเรื่องราวดีๆของเมืองลาวเมืองไทยมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอย่างเป็นปกติแล้วเนาะทุกคน สำหรับเรื่องราวในวันนี้เนาะบ่าวลุยมีเรื่องราวเกี่ยวกับ การซื้อขายทองจะมานำเสนอให้พี่น้องได้รับฟังอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เนาะก็คือว่าคนลาวเฮาทุกคนที่เพิ่นได้นำเอาทองคำที่เพิ่นซื้ออยู่ในฝั่งลาวเนาะเอาไปขายอยู่ในฝั่งไทย เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งว่าขบวนการในร้านทองที่เพิ่นเอาไปขายนั้นว่าเพิ่นมีขบวนการแนวใดทุกคนแต่ว่าที่สำคัญบ่าวลุยอยากให้พี่น้องได้รับฟัง คลิปวิดีโอนี้เนาะซึ่งว่ามันเป็นความรู้หลาย สำหรับหลายๆท่านที่ยังบ่ทันรู้เกี่ยวกับทองคำเนาะโดยเฉพาะแม่น การซื้อขายและก็เปอร์เซ็นต์ของทองคำที่ร้านเราซื้อว่ามันจะตรงเป๊ะโดยเฉพาะที่เพิ่นมักเว้าว่าทองคำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เก้าสิบห้า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เราซื้อมาเวลานำไปขายคืนอาจจะ มักจะพบปัญหาตลอดทุกคนแต่ว่าบ่ลุยก็บ่เคย มีทองคำจะไปขายไปหยังเนาะแต่ว่าเคยมีข่าวมีข่าวที่บ่ลุยก็ได้ติดตามมาตลอดที่ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการขายทองคำมีอย่างที่เฮ็ดให้ราคามันหลุดหลายเกินกว่าเหตุหรือว่าตอนเราไปซื้อเป็นอันนึงแล้วนำไปขายเป็นอันนึงทั้งที่เป็นร้านที่เราไปซื้อกันทุกคนเดี๋ยวเราจะไปฟังเบิ่งคลิปนี้เนาะที่เป็นคนลาวที่เพิ่นได้นำเอาทองคำอยู่ในฝั่งลาวเราไปขายอยู่ใน ฝั่งไทยแล้วก็เรื่องราวจะเป็นอะไรแล้วก็บ่ลุยจะได้มาเล่าต่ออยู่ในท้ายคลิปวิดีโอนี้ให้พี่น้องได้รับฟังอีกเนาะเดี๋ยวเราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยทุกคนก่อนอื่นบ่ลุยก็ต้องขอขอบใจแล้วก็ต้องขออนุญาตเด้อเรื่องราวดีๆนี่เนาะจากร้านทำทองมโนทุกคนที่ มีชื่อเสียงที่หลายๆคนอาจจะรู้จักเนาะเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งประสบวิธีการและก็ความรู้ที่เพิ่นได้เผยแพร่ให้เราได้รับฟังอยู่ในคลิปวิดีโอนี้มาให้เราได้เบิ่งได้ชมเดี๋ยวเราไปรับฟังเบิ่งพร้อมๆกันเลยเนาะ
อ่ะพี่ชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอเคครับอาจจะพูดดังนิดหนึ่งพี่เอาทองอะไรมาครับ
ทอง <laughs> ก็ก็ทองว่าว่าทองเนี่ยครับซื้อมาจากที่บ้านเป็นทองลาวครับ
เป็นทองลาวพี่เป็นคนสปปเหรอครับ
ใช่ครับเป็นคนลาวเลยครับ
เป็นคนลาวเลยนะมาทำงานที่ที่เมืองไทยแต่ทองเส้นนี้ซื้อจากประเทศลาว
ครับผม ที่ ครับผม ประเทศลาวครับ
อืม ผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับนะครับมีตราสัญลักษณ์แบบนี้ นะครับไม่ใช่ตราในในทองของไทยนะครับแบบนี้นะครับ มีตัว เอ็ม กับตัว โอ ด้วยนะ
ครับผม
เนี่ยที่ผมดูนะที่ผมส่องเบื้องต้นแล้วก็ จะสังเกตว่านะครับมันจะแดงๆ เนี่ยเนี่ยมันจะแดงๆตามข้อนี้แดงๆนะครับพี่ นะครับ จะมีสีแดงนะครับ เหมือนกับคราบออกไซด์เกิดขึ้นนะพี่นะ
ครับผม
ซื้อมานานหรือยังครับ
อันนี้น่าจะได้เกือบสิบปีแล้วครับพี่
เกือบสิบปีแล้ว
ครับ
ปกติทองลาวเนี่ยต้องกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เท่าที่รู้ก็ว่าเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะพี่
ที่ที่บ้านพี่นี่ขายเก้าสิบเก้าหมดเลย
ใช่ครับ
อืม
ก็ซื้อตามร้านทองทั่วไปในตัวเมือง
ก็ก็คือซื้อในร้านทองที่เมืองลาวที่ประเทศลาว
ใช่ ที่ประเทศลาวเลย
อืม
ครับส่งตังกลับไปบ้านให้แม่ซื้อแม่ซื้อไว้ให้
พี่ทำงานแล้วพี่ก็ส่งเงินไปแม่ก็ซื้อไว้ให้
ใช่ครับ ครับผม
อืม แต่ตอนนี้จะขายเห็นพี่เห็นพี่บอกกับผมว่าพี่เคยไปถามขายแล้ว
ครับ ใช่ครับเมื่อต้นเดือน
เมื่อเมื่อต้นเดือนที่แล้วเนี่ย
ครับ <laughs> เขาให้เก้าหมื่น
เขาให้เท่าไหร่ครับ เขาให้เก้าหมื่นบาท
ครับ
เขาให้เหตุผลว่ายังไงบ้าง อันนี้หนักกี่บาท
อันนี้หนักสามบาทครับ
หนักสามบาทนะ
ครับ
นะ เดี๋ยวผมขอ
ตอนตอนซื้อในร้านว่าสามบาท
ตอนซื้อในร้านว่าสามบาทนะ ขอดูนะ ขอดูนะครับว่าสามบาทเปล่า
ครับผม
นะครับ สามบาทเท่ากับสี่สิบหกกรัม อันนี้หายไปกรัมกว่าๆนะครับ กรัมกว่าๆก็ตกอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่พัน บาท
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นคุณพี่ครับถ้าเป็นทอง
ครับผม
เก้าสิบเก้า จริงๆนะครับ
ครับ
ได้ได้มากกว่าแน่นอนนะครับ
ครับผมเข้าใจ
ได้มากกว่าแน่นอน ถ้าเป็นทอง เก้าสิบเก้า นะ อย่างน้อยต้องมี หนึ่งแสนสามหมื่น บาทโดยประมาณนะนะครับ แต่เขาบอกพี่ได้ เก้าพัน ใช่ไหม เอ้ยเก้าหมื่น
เก้าหมื่น
เขาบอกพี่ได้
ครับผม
เก้าหมื่น
ใช่ครับ
พี่งงไหม
ก็งงครับ
พี่งงใช่ไหม
<laughs> ตอนเราซื้อเขาราคามันก็เต็มใช่ไหมล่ะ
อือฮึ
พอไปขายนี่มันต่างกับไอ้ราคาทองตอนนี้มากเลย
ได้
ก็
เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมพิสูจน์ก่อนว่า
ครับ
ทองของพี่เนี่ย จะได้เก้าสิบเก้าหรือเปล่า เพราะว่าผมมองแล้ว
ครับ
อืมมันเบาอะนะครับ แล้วที่ที่ที่ผมสัมผัสเนี่ย คือไม่ไม่ได้มีความหนักเหมือนทอง เก้าสิบเก้า แล้วมีคราบออกไซด์ขึ้นเยอะด้วยที่มันแดงๆเนี่ย
ครับ
เห็นพี่บอกว่าทองประเทศลาวมันจะแดง
ใช่ใช่ มีช่วงหลังๆเขาจะทำออกให้เป็นแดงๆหน่อย
อือฮึ
ครับก็เคยเห็นอยู่ตามร้านทองก็เห็นเยอะ
ถ้าทองเก้าสิบเก้าเขาจะแดงนิดนึง เพราะว่า
อ๋อ
เพราะว่าทองเก้าสิบเก้าจะไม่ค่อยเหลืองอลามนะครับ ถ้าจะทองที่เหลืองอลามนะครับ เขาจะเป็นทองที่มีเงินผสมขึ้น อย่างทอง เก้าสิบหกจุดห้า ของไทยเนี่ยเหลืองอลามสวยเลยนะแต่ทองเก้าสิบเก้าเขาจะเข้มกว่าหน่อยนะครับออกแดงๆหน่อยนึงนะครับ
ครับ อืม ครับ
อันนี้ผมบอกได้เลยว่า คือตอนนี้นะครับ
ครับ
พร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะเอ็กซเรย์ส่วนนี้
ครับผม
นะครับ ส่วนที่เขาปั๊มตานี่แหละนะครับ
ครับ
ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ จุดนี้นะครับจะไม่มีน้ำยาประสานทองนะครับ หรือจุดเชื่อมใดๆนะครับ จะทำให้เราเห็นว่า ทองเนี่ยนะครับ ที่เป็นตัว เอ็ม เนี่ยนะครับ จะไม่มีน้ำยาประสานนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีจุดเชื่อม ต้องเป็นเปอร์เซ็นต์ทองที่ ตรงตามมาตรฐานนะครับ ในตัวตะขอนะ
ครับผม
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามนะครับ ตะขอเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ ออกมาแล้ว นี่ครับทองที่ได้ครับ แปดสิบห้าจุดสามหก นะครับมีเงินเยอะมากเลยนะครับ สิบสามจุดห้าเจ็ด กรัม
<laughs>
ไม่มีทองแดงเลยทองแดงนิดเดียว ถ้าเจออย่างนี้ผมบอกไว้เลยนะครับ ว่านี่นี่คือทองที่ไม่ มันหลุดมาตรฐานนะครับไม่ว่าจะเป็น มาเลเซียนะครับคุณพี่
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียอินอ่ามาเลเซียเนี่ยเขาจะอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับทองลาวส่วนใหญ่นะครับของสปป.ลาวเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
แล้วก็ทองไทย เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ของคุณพี่ได้ แปดสิบห้า มาดูเส้นกันนะ อันนี้ตรงเส้นเลยนะครับ
ครับผม ครับ
ตรงเส้นได้ แปดสิบหกจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ครับโดยประมาณนะครับเงินเนี่ยค่าของเงินนะครับอยู่ที่ สิบสาม เปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนใกล้เคียงแบบเมื่อกี้เลย
ครับ
ตอนนี้คืองานเข้าแล้วนะครับพี่ นะครับ
ครับผม
งานเข้าแล้ว จากที่ เคยไปถามขายเขาให้ เก้าหมื่น
ครับ
ถ้าสมมุติว่าออกมาเปอร์เซ็นต์แนวๆนี้ ขายที่ผมจะได้กี่หมื่นเดี๋ยวไปลองดู
ครับผม
นะครับ
ครับ
เป็นไงบ้างตอนนี้รู้สึกไง
รู้สึกแย่เนาะที่ซื้อทองที่บ้านแล้วพอรู้เปอร์เซ็นต์มันไม่เต็มก็รู้สึกไม่ไม่ไม่ ไม่สบายใจเท่าไหร่
อืม จริงๆแล้วมันก็สิบกว่าปีแล้วถูกต้องไหมครับพี่การที่จะไป
ครับ อืม
มีใบรับประกันหรือว่าร้านที่เราเราจะไปบอกว่าเนี่ยฉันซื้อมาจากร้านพี่อะไรเงี้ยมันก็
ใช่ ครับ
มันก็ยากนะ
อืม
นะครับเพราะว่าเราไม่มีหลักฐานอะไรเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับอันนี้ก็คุยกันกับน้องมาก่อนแล้วแหละว่า ไอ้ความรู้เราอะคิดว่าเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วนะมันถึงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ก็ถึงมาร้านพี่ให้พี่ตรวจให้ตรวจสอบให้
อือฮึ ครับ ครับ ไปไปดูกันพี่ไปขั้นตอนต่อไปนะครับ
ครับผม ครับ
คือตอนนี้นะครับผมก็
ครับ
บอกกับพี่ตรงๆเลยนะครับว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันหลุดมากๆนะครับผมจะประเมินราคาให้พี่แล้วผมจะมีกระบวนการช่วยช่วยเหลือพี่ในการกัดทองเนี่ยให้สะอาดที่สุดเท่าที่ทำได้
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับ
ครับ
อ่ะลองดู นะครับ น้ำหนักนะครับอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดแปดเจ็ด ผมประเมินต่ำๆไว้ที่ สี่สิบสี่จุดห้า ไว้ก่อนหลังหลอมนะครับเพราะว่า ก็จะมีคราบสกปรกคราบแป้งอยู่อยู่ในตัวทองนะครับ
ครับ
อ่ะขอตีไว้ราคานี้ก่อน ร้านก่อนที่จะมาหาผมเนี่ย เขาให้ เก้าหมื่น บาทถ้วนหรือ เก้าหมื่น เท่าไหร่
เก้าหมื่นบาทถ้วนครับน้องมันบอกอย่างนั้น
เก้าหมื่น บาทถ้วนๆเลย
ครับผม
นะครับ ก็วันนี้ ผมประเมินให้พี่ ขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ เก้าห หมื่นห้าพัน บาท
ครับ
นะครับตามเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ ครับผม
ตามเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้น
ครับ
พี่ไหวไหม
ไหวครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมไปช่วยช่วยกัดให้
ครับผม
นะครับเดี๋ยวให้ทีมงานลุยเลยแล้วก็ไปยืนดูกันนะครับ
ครับ ครับ
ละลายไวครับเพราะว่าโปร่งนะครับเป็นงานโปร่ง ทองยังไม่ใสมากครับพี่ยังมีคราบสกปรกอยู่เดี๋ยวกัดเรื่อยๆนะครับน้องไอซ์ ลองดูนะครับเผื่อได้ทองนี้เปอร์เซ็นต์สูงขึ้นนะครับ อือหือ
ครับผม
นะพี่ตอนนี้เราช่วยกัดเต็มที่แล้ว
ครับ ขอบคุณครับผม
อือหือค่อนข้างขาวอยู่นะพี่นะ
ครับ
นะครับอันนี้คือค่อนข้างขาว เต็มที่แล้วพี่ลองดู
ครับผม
จับดูครับ
โอเค ไม่เป็นไรครับ เชื่อใจครับ เท่าไหร่เท่านั้น
เชื่อใจโอเค
ครับ ถึงได้มาถึงที่นี่
โอเคครับเดี๋ยวเข้าไปดูเอ็กซเรย์นะครับ
ครับ
ก็มาลุ้นกันนะครับว่า ด้านในนะครับจะเป็นยังไงบ้าง ขอให้ได้สักแปดสิบห้านะครับเพราะดูแล้วสักแปดสิบสามก็ยังดีครับ นะครับ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีครับว้าวแปดสิบห้าครับ นี่แหละครับ แต่ถ้าเราไม่กัดออกนะครับพวกเอ่อที่เรียกว่า คืออย่างนี้ครับ ถ้าผมเนี่ยไม่กัดนะครับไม่ช่วยกัดเนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันอาจจะดาวเยอะนะครับเนื่องด้วย
ครับผม
การคล้องตัวของ การคล้องตัวของทองเนี่ยมันจะมีพวกสังกะสีปนอยู่ด้วย
ครับ
นะครับ เปอร์เซ็นต์ดีมากครับคุณพี่ครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ อย่างน้อยครับ จะได้เพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่
ครับ
นะครับจาก เก้าหมื่น ไปครับพี่คิดเงินกันครับ
ครับ ครับ
กันแล้วครับคุณพี่แต่ผมจะบอกพี่ไว้ก่อนนะครับ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวต่อจากนี้นะครับผมจะให้ความรู้ว่าทองพวกนี้เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับที่หลุดเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะครับ
ครับ ครับ
อ่ามาดูน้ำหนักนะครับ สี่สิบสี่จุดแปด เหลือ สี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า แทบไม่หายเลยนะครับ
ครับ
นะครับแทบไม่หายเลย คิดเงินแล้วครับ <laughs> ลุ้นไหมพี่
<laughs> ลุ้นครับลุ้น
ลุ้นอยู่ เหมือนเคยใครดูคลิปพี่พี่ที่พามาหรือคนคนนี้ดู
น้องน้องที่อยู่ลาวเลยครับ
น้องที่อยู่ลาวดูคลิปผม
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็ให้ให้มาที่นี่
ใช่ครับ
ก็คือไปถามร้านทองแล้วก็ให้มาที่นี่
ครับ ครับ
โอเคครับมาแล้วครับผลออกมาแล้วนี่ครับ
ครับผม
อ่านออกอยู่เนาะ
ครับ
ได้อยู่นะครับหนึ่งแสน
ครับได้
นะครับ สองพันสามร้อยยี่สิบบาท
ครับ
นะครับตามเปอร์เซ็นต์เลย
โอเค ครับ
นะครับก็ได้มากกว่ากันประมาณหมื่นกว่าบาท
ครับก็ยังดี
นะครับ ก็ยังดีเนาะ
ใช่ครับ
โอเค การที่หลุดเปอร์เซ็นต์แบบนี้ มันไม่มันไม่ใช่เหตุบังเอิญหรอกผมเชื่อว่า ทองรูปพรรณมนุษย์สร้างขึ้นนะครับมนุษย์เป็นผู้ทำขึ้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการเลือกซื้อนะครับสำคัญมากๆนะครับควรมีการรับรองจากร้านนะครับแล้วก็การซื้อคืนจากร้านแต่ถ้ามันนานแบบนี้ เอาผิดใครไม่ได้เลยพี่
ครับผม
เนาะสิบปีผมส่วนตัวผมไม่นานนะ พี่ว่านานไหมสิบปีผมว่าไม่นานนะ
ไม่นานครับ
นะครับสิบปีการซื้อทองสิบปีเนี่ยอย่างน้อยอย่างน้อยทองมันก็ มีมาตรฐานของมันอยู่นะครับไม่ใช่ทองที่แปดสิบปีเก้าสิบปีนะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะอันเนี้ย
ครับ
ผมก็ว่าโอเคสำหรับสิบปีแต่ว่าอันเนี้ยหลุดมากเลยนะพี่เนาะ
ใช่น้ำไอ้เปอร์เซ็นต์มันหลุดไปเยอะเกิน
เยอะมากๆผมบอกได้เลยอันเนี้ยเขาเรียกว่าทองเขียวเลยในประเทศไทยจะเรียกว่าทองเขียว
ครับ ครับ อืม
นะครับ ต่ำกว่าต่ำกว่าทองของไทยนะปกติแล้ว
ใช่ใช่
ทองของไทยที่ทำเป็นสร้อยเนี่ยที่ช่างทองทำสมัยก่อนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบ
ครับ ครับ
เก้าสิบ เก้าสิบสามถือว่าต่ำสุดแล้วอันนี้ต่ำกว่าอีก
อันนี้ ไม่ไม่ถึงเก้าสิบ
อืมอันนี้ต่ำกว่าอีก
แปดสิบแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เอง
นะครับ ก็ซื้อมาจากประเทศลาว
ครับ
นะครับ ไม่เป็นไรเนาะพี่อย่างน้อยวันนี้พี่ได้ให้ความรู้กับคนหลายคน
ครับ ใช่ครับ ไม่เป็นไร
อ่ะ ไม่เป็นไรพี่ฝากฝากบอกหน่อยครับ
ฝากบอกนะครับร้านทองก็เวลาเราไปซื้อก็ซื้อในราคาเต็มเนาะเปอร์เซ็นต์ทองก็อยากได้เต็มเนาะ
อือฮึ
นะฮะมาแบบนี้ก็เสียความรู้สึกผู้บริโภคนะครับ
ครับ ใช่
ครับ
บางทีทองอ่ะเราเก็บมันมีราคามูลค่าเพิ่มขึ้น
ถ้า ครับถ้าเราไม่ได้เอามาร้านพี่นโมเนี่ยก็จะไม่รู้เลยว่าเปอร์เซ็นต์ทองเราต่ำมากที่ซื้อที่ประเทศลาว
อือฮึ
แต่ทุกวันนี้ก็ไม่รู้อันนี้ซื้อไว้นานแล้ว
ครับ
แต่ทุกวันนี้ก็เขาจะมีมาตรการควบคุมเปอร์เซ็นต์ทองกันยังไงตอนนี้ผมก็ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกัน
ก็ตอนนี้ทางสคบนะครับของประเทศไทยนะครับกรมการคุ้มครองผู้บริโภคก็ก็เคร่งครัดนะครับในเรื่องของการออกตรารับรองนะครับทำไมเขาไม่ซื้อทองที่มีตราทำไมเขาไม่ซื้อทองต่างประเทศนะครับเพราะว่าเรื่องนี้แหละครับเปอร์เซ็นต์สำคัญที่สุด
อ๋อ ครับ
นะครับขายซื้อร้านไหนขอให้ขายร้านนั้นนะครับ ให้ไปขายร้านร้านเดิมก่อนร้านเดิมให้เท่าไหร่ก็ค่อยไปถามร้านข้างๆบ้างก็ได้อะไรเงี้ยครับ
ครับผม
ถามหลายๆร้านเนาะพี่เนาะ
ครับ
พี่มาเจอผมแล้วก็ทีมงานเป็นไงบ้างวันนี้
ก็ดีใจครับที่ได้มาแล้วก็ให้ความรู้ อ่าเต็มที่ก็ดีใจ
ครับพี่
จากจากที่บ้านขายได้เก้าหมื่นก็ได้ หมื่นเท่าไหร่แสนเท่าไหร่นะฮะ
หนึ่งแสนสองพันสามร้อยยี่สิบบาท
อ่าก็บวกมาหมื่นกว่าๆก็ดีใจครับ
โอเคเนาะพอ
ครับเงินหมื่นหนึ่งก็มีค่าสำหรับคนที่มันไม่มีนะครับ
อืม
ใช่พันสองพันก็ยังดี
ครับ
ครับไม่เป็นไรครับนี่ก็โอเคแล้วครับ
ขอบคุณพี่มากนะครับ
ครับ
แล้วพี่กลับลาวอีกไหม
ก็สงกรานต์ครับกลับกลับทุกปี
อ๋อกลับกลับช่วงสงกรานต์เหรอพี่ขออนุญาตทำงานอะไรขออนุญาตถาม
ใช่ครับ ผมทำงานตอนนี้เป็นลูกน้องขายอุปกรณ์ไฟฟ้า
อืม
ครับ เกี่ยว
แล้วคลิปนี้นะครับก็จะเป็นนะครับความรู้อีกหนึ่งคลิปนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับ
ครับ
การซื้อทองยังไงก็ฝากฝังเรื่อง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทอง สอง การซื้อขายคืนเนี่ยก็ต้องดูให้ดีนะครับ
ครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณอ่ะ
แล้ว แล้วเราไปซื้อทองเราจะรู้ได้ยังไงว่าเปอร์เซ็นต์ทองเราที่เราซื้อ
ต่อได้เดี๋ยวไปตัดได้
เพราะว่าที่ร้านเขาไม่ได้มีเครื่องตรวจให้เราตรวจดูให้เราดู
คืออย่างนี้ครับการซื้อทองเนี่ยจริงๆแล้วนะครับในประเทศไทยตอนนี้นะครับ
ครับ
ร้านที่มีมาตรฐานนะครับร้านที่มีมาตรฐานตามห้างนะครับมีมาตรฐานอยู่แล้วเพราะว่าจะเกิดทางสคบนะครับจะมีการสุ่มตรวจ
ครับ
นะครับสุ่มตรวจ น้ำหนักนะครับตราชั่งแล้วก็เปอร์เซ็นต์ทองนะครับผมผมแนะนำว่าก็ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
อ๋อ ครับดีครับ
อันนี้ในเมืองไทยนะแต่สำหรับต่างประเทศเนี่ย
ครับ
ผมไม่แน่ใจนะครับแต่เมืองไทยผมก็จะติดตามข่าวนะครับผมจะติดตามข่าวแล้วก็เอามาบอกกับเพื่อนๆเสมอแล้วก็ชอบอ่านหนังสือชอบเข้าไปดูตามเว็บไซต์ศึกษาต่างๆนะครับยังไงทองเมืองไทยตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับเพราะว่าเรื่องนี้
ใช่ โอเคครับ อืม
เริ่มมีคนตื่นรู้เรื่องทองกันเยอะนะพี่นะ
ครับครับครับ
ขอบคุณพี่มากๆครับ
ยังไงก็ขอบคุณพี่นโมอีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับ
<laughs> ครับ ยินดีครับพี่ยินดี
ครับครับขอบคุณครับ
ครับสมหวังอยู่หรอกเนาะได้แสนนิดๆเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับ
โอเค
ไม่เสียเที่ยว
ไม่เสียเที่ยวไม่เสียเที่ยวโอเคครับ
ได้ลุ้นได้ลุ้นเนี่ย
พอได้ค่าน้ำมัน
<laughs> โอเค
แต่เราได้รู้เปอร์เซ็นต์ทองบ้านเราด้วยแหละ
ถ้างั้นเราก็ไม่รู้ถ้าเรา
ถ้างั้นก็คิดอยู่เก้าสิบเก้านี่ในหัวนะ
อือฮึ
เกิดขายที่นู้นเก้าเก้าหมื่นนี้ก็ไม่รู้เลยเลยตอนนั้น
นะ
ใช่ใช่แต่แต่ถ้าได้เก้าสิบเก้าจริงๆเนี่ยเกือบสามบาทยังไงก็ต้องมีแสนสามนะ
ถ้าอยู่ร้านพี่ก็ต้องได้แสนสาม
บาทบาทละสี่ อ่าบาทละสี่หมื่นสี่พันกว่าบาท
ครับ
บาทละสี่หมื่นสี่พันกว่าบาทนะครับ ขึ้นไปนะครับอันนี้คือทองเก้าเก้าแต่อันนี้มันมันมันไม่ได้อะครับ
อืม ใช่เข้าใจ
โอเคครับ เมื่อกี้ก็น่าสงสารเขานะ น่าสงสารนะพี่นั่งขับมอเตอร์ไซค์มานะ
มันไม่แท้นี่ก็ความรู้สึกก็หมดเลย
ไม่แท้ความรู้สึกก็มีอ่ะน้ำมันก็เสีย
ใช่
มาก็แบบไม่แท้มาจากนครสวรรค์นะเมื่อกี้เนี่ยเอ้ยอะไรนะ
ก็ผมมัน
นะนครสวรรค์นะขับมอเตอร์ไซค์มา โอ้ให้ไปพันพันหนึ่งกับปลาร้า นั่นบางคนเขามาด้วยความหวังไงพี่
ใช่ใช่
ถ้าถ้ามันหมดหวังบางทีมัน ขับรถไปเดี๋ยวก็ทะเลาะกับแฟนอีกจริงไหมพี่แต่บางทีมาทำไมอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็มีอีกไง
เอาเป็นอะไรเนาะพี่น้องหลังจากที่ได้เบิ่งได้ชมเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการซื้อขายทองคำเนาะโดยเฉพาะแม่น คนลาวเฮายังมีอีกหลายๆคนที่บ่ทันรู้เกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวนี้ทุกคนที่ เฮ็ดให้ เสียเปรียบในการนำไปขายคืนเนาะก็เฮาก็ได้เบิ่งเป็นแนวทางแล้วก็บ่าวลุยคิดว่ามันโอ้มัน ได้ความรู้หลายจากคลิปวิดีโอนี้ทุกคนโดยเฉพาะแม่นเฮาไปซื้อ เฮาก็ควรจะมีสติหรือว่าระมัดระวังในการซื้อขายทองคำในปัจจุบันนี้เนาะเพราะว่าราคามันก็ พุ่งสูงขึ้นซุมื้อนี้บ่แม่นฮอดเกือบ สามสิบห้า สามสิบหกกว่าล้านกีบเนาะสำหรับราคาทองคำหนึ่งบาททุกคนซึ่งเราซื้อราคาแพงแล้วเวลาที่เรานำไปขายก็ อยากได้ราคาที่มันใกล้เคียงเนาะแต่ว่าเวลาที่เรานำไปขายคำของเราก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงน้ำหนักหลุดหรือว่าเปอร์เซ็นต์บ่ตรง ตอนที่เราไปซื้อเฮ็ดให้ราคาตกจากที่เราซื้อไปหลายเติบเนาะแต่ว่าหนุ่มลาวเพิ่นได้นำทองคำดังกล่าวที่เพิ่นได้ซื้อมาสิบกว่าปีก็เพิ่นเคยนำเอาทองดังกล่าวไป ขายให้ร้านที่เพิ่นซื้อแต่ว่าราคามันก็ ค่อนข้างจะ ตกหลายเพิ่นจึงได้นำเอาทองดังกล่าวไปขายอยู่ในฝั่งไทยซึ่งว่าเป็นร้านทำทองมโนทุกคนที่ว่ามีคนลาวได้ติดตามได้แนะนำเพิ่นนำไปขายแล้วก็เข้าขบวนการ ขายซื้อทองคำ แบบให้เราเห็นจะๆเลยทุกคนบ่รู้เห็นเลยครับว่าจนอึ้งเลยเนาะว่าการซื้อขายทองคำอยู่ในประเทศไทยโดยเฉพาะแม่นร้านทำทองมโนนี่เพิ่นเฮ็ดแบบ เปิดเผยเฮ็ดด้วยความจริงใจเฮ็ดให้เรามั่นใจขนาดทุกคนเราก็ได้ความรู้แถมเพิ่นยังแนะนำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็คือการซื้อขายทองคำดังที่เพิ่นว่าเนาะหนึ่งเราต้องรู้เปอร์เซ็นต์ของทองเนาะและก็การซื้อขายคืนเราควรเฮ็ดแนวใดทุกคนเพิ่นแนะนำรายละเอียดทุกอย่างเราก็ได้ความรู้จากร้านทำทองมโนไปหลายสมควรเนาะแต่ว่าสิ่งที่บ่าวลาวเพิ่นอาจจะดีใจก็คือทองที่เพิ่นนำไปขายก็คือสามบาทก็ได้ราคาแสน กับ สองพันสามร้อย กว่าบาททุกคนซึ่งว่าเป็นราคาที่เกินคาดที่เพิ่นได้ตั้งไว้ที่ว่าเพิ่นขายที่เพิ่นเคยนำไปขายอยู่ในฝั่งลาวก็คือได้เพียงแต่ เก้าหมื่น เนาะเพิ่นให้แต่ว่าเพิ่นก็บ่ยอมขายทุกคนจึงได้นำเอามา ขายอยู่ในประเทศไทยก็ได้ราคาแสนปลายกว่าบาทเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งอะไรดีๆแล้วก็เฮ็ดให้เรารู้กระบวนการซื้อขายทองคำหลายขึ้นแล้วก็เข้าใจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกี่ยวกับทองคำเนาะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่บรูได้นำมาฝากมาตอนพี่น้องอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เด้อเนาะถ้าท่านใดมีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เนาะ สำหรับนี้บอลุยก็จะขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้เนาะสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีบ๊ายบาย